หนึ่งตัวน่าเชียร์กับเบียร์ห้ามคานวันนี้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลเดนมาร์กครับลิงบี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคเปนเฮเกนครับที่สนามลิงบี้สตาดิโอนครับเวลาเที่ยงคืนครับ โคเปนเฮเกนครับเปิดมาที่หนึ่งช่วงตัวครับ และพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาแนวทางฟุตบอลที่ดีอยู่นะครับก็สามารถเปิดแอปสีเขียวแล้วแอดมาได้เลยครับเรามีแนวทางดีๆให้พี่ๆเลือกใส่ตามแต่กันอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมแอดมาที่ แอท บี อาร์ ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วมาดูผลการพบกันของทั้งสองทีมครับห้านัดหลังสุดครับที่เจอกันครับเป็นโคเปนเฮเกนครับชนะรวดเลยครับห้าเกมครับและฟอร์มห้านัดหลังสุดของลิงบี้ครับชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งแล้วก็โคเปนเฮเกนครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าลิงบี้ครับเป็นทีมสุดท้ายที่หนีรอดตกชั้นมาได้ครับนัดนี้แม้มาประเดิมเกมแรกในรังครับแต่ต้องเจอกับโคเปนเฮเกนทีมอันดับสามศักยภาพเจ้าบ้านในแนวรุกลดลงแน่นอนครับเพราะตัวจบสกอร์สำคัญย้ายทีมไปแล้วครับแถมการเจอของคู่นี้ครับห้านัดหลังแพ้รวดเลยครับบอลแพ้ทางแบบนี้ครับดูยังไงครับโคเปนเฮเกนครับก็น่าประเดิมสวยตั้งแต่เกมแรกอย่างแน่นอนครับ